การปลดล็อกลิ้นชักด้วยลายนิ้วมือและรีเซ็ตคืนค่า เริ่มต้นด้วยการใช้นิ้วแตะค้าง จนมีไฟและเสียงสัญญาณสองครั้ง จากนั้นจะขึ้นไฟสีฟ้า หมายถึงเริ่มตั้งค่ารอยนิ้วมือได้เลย ใช้นิ้วแตะย้ำเพื่อเก็บลายนิ้วมือจนมีไฟสีเขียวและเสียงสัญญาณสองครั้ง เมื่อไฟสีฟ้าขึ้นคือตั้งค่าเรียบร้อย เมื่อลองใช้นิ้วที่ตั้งค่าไว้จะเปิดได้ แต่นิ้วที่ยังไม่ได้ตั้งค่าจะขึ้นไฟสีแดง เปิดไม่ได้ วิธีเพิ่มลายนิ้วมือบุคคลที่สอง คือใช้ลายนิ้วมือแรก แตะค้างจนขึ้นไฟและเสียงสัญญาณ เพิ่มนิ้วมือที่สองได้เลย โดยแตะนิ้วจนขึ้นไฟและเสียงสัญญาณ ขึ้นไฟสีเขียวแปลว่าเพิ่มสำเร็จ จะเห็นว่านิ้วมือที่ลงทะเบียนเท่านั้นถึงจะเปิดได้ ขั้นตอนการเปิดปิดปลดล็อกกรณีฉุกเฉิน ใช้ Key USB เสียบที่รูด้านล่างหลังจากนั้นปลดล็อกทันที วิธีรีเซ็ตรหัสใหม่ทั้งหมด ใช้ Key USB เสียบด้านล่างรอลิ้นชักหุบเข้าและเด้งออก กด หนึ่ง หนึ่ง และดอกจันจะมีเสียงดังสองครั้ง คือการคืนค่าระบบทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์